ไก่ตี้เฮากกไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย
สองกับสามเครื่องก็
หอมแต๊เฮ้ย สลาเบียร์เฮ้ย
ใบโกสนครับ
ใบโกสนนะครับเนาะ มาครับ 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 จ๊ะเอ๋ คั่วแห้มไก่ครับผม ไก่เฮาก็กกเรียบร้อยนะครับ ถ้าบ่กกมันติดเหลืองครับผมเนาะ เฮากกเรียบร้อยแล้ว ไก่เหมืองสลาบอยซื้อมาเนอะ
พริกแห้ง ขิง ข่า ตะไคร้ ขมิ้น กะปิครับ เม็ด
หอมป้อม
เม็ดผักป้อม แล้วก็อันนี้ของไอ้โยเปิ้นบอกว่าหื้อเพิ่มไปครับผมนี่
โอ้ แต่นี่หอมแต๊
บะกรูดนะครับเนาะ เม็ดผักป้อม บะแควนนะครับเนาะ มา
เดี๋ยวสลาบอยจ้วยผมต๋ำกำนะครับ
ได้ครับ
ผิวบะกรูด
เข้า วันพูกปุ้นน่ะกั๋นแหลกนี่ เดี๋ยวนี้ โอ้ พอครกมาดู
ต๋ำขนาดครับ
เออ ต๋ำขนาด
นี่ของผมเท่นี่
เออ เอา เอา ได้เด้อ
ใผจะต๋ำแล้วก่อนนะครับเนาะ แล้วแต่ขนาดของคนนะครับเนาะ
ใส่ทีเดียวเลยเนาะ
แข่งกั๋นมา โดน โดนแล้วแหละ วันพูกปุ้นกะ โคกจะหนีมันจะเรียกนี่
อันนี้ผิวบะกรูด แล้วก็ผงกะหรี่นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย สองถุงสามถุงก็แล้วแต่ท่านเนาะ ถ้าใผมักเนาะครับเนาะ ต๋ำหื้อเข้ากั๋นแหมรอบ ตึง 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 ตึง
ไป
เฮ้ย ม่วนกั๋นอยู่นี่สองคนนี่นะ ผมมีคนครัวของผมแล้วครับวันนี้นะ เรียนเชิญภรรยาสลาบอยครับผมเนาะ เครื่องแกงตี้ต๋ำไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห นี่ครับ แม่ครัวของแต๊นะครับเนาะนี่
เต้นสวยแล้ว
มันยังม่วนกั๋นอยู่นะครับ สองคนนี่นะ เครื่องแกงตี้เฮาต๋ำไว้นะครับเนาะ มาคั่วหอมๆ ดีครับ ตึง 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 ว่า รองเท้าเริ่มสลับคู่กั๋นแล้วครับ
อาว่าแล้ว ถ้าบ่ได้แยกกับเขาเนี่ยตึงเมา
ไก่ตี้เฮากกไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห นี่ม่วนกั๋นสนเหล้าแล้วนะครับเนาะ
ต๋ำกับสามเครื่องก็
อันนี้ขาดไปแล้วสลาเบียร์เนาะ
ครับ แล้วก็ผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่แหละครับ
ใส่ลงไปเลย เติมน้ำเปล่าแหมสักหน่อยนะครับเนาะ เอานะครับ ค่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ไก่นี่บ่ใจ้ไก่เหนียวครับผม บ่ต้องเมินครับ หมอกน้ำงวด เดี๋ยวก็ใส่ผักเลยครับ ไก่เปื่อยแล้วครับ
รสดี
เออ <laughs> ชูรส ชูรส ชูรสครับผม ใส่ลงไป ต่อไปใส่หยังครับนี่
ชูรสครับ
ฮะ ผงปรุงรสครับ ใส่ลงไป หอมแต๊เฮ้ย สะดาดีเฮ้ย
ใส่ผักลงไปเลยครับนี่
อันนี้ครับนี่
ใบโกสนครับ
ใบโกสนนะครับเนาะ มันหวานเนาะครับเนาะ ถ้าว่าคั่วนะ ใบมะกรูดนะครับเนาะ ใบจันทน์เฮาบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
เอาไปใส่คอแห้งหมดเนาะ
ครับ แม่น
หมาวอดหมดอะ ใบจันทน์หมาวอดนะครับเนาะ นี่ใส่ใบกะเพราแตนครับ
ผักชีฝรั่ง
ครับผม หอมป้อมเปอร์นะครับนะ
ครับ
นะครับ โอ้ เดี๋ยวรอให้ผักสลบสลายกำเนาะ ปอกความผมยังไม่ห้าวขนาดนี้ครับ ดู ใบมะกรูดไปย้อมฉีกนะครับผม มันใส่เป็นก้านเป็นก้านแล้ว สลาบี ตักไปจิ้มกันเลยครับ
มาครับ มาครับ มาครับ
จ๊ะเอ๋ อัน ผิดคนหมดแล้วเลย
ใบโกสน
อร่อยปะเฮ้ย
ตีนไก่มาแล้ว
ควันลุ่งๆ เลย เหมาะครับผม หูดเน่าครับ
หูดกับหูดละ
ไม่ไงครับ ตี๋นไก่นะครับ ผมกิ๋นตับแล้วก็ผักครับผม มักตับนะครับเนาะ ใบโกสนมันหวานเนาะ
หวาน